สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำสุกี้โลนะวันนี้ใส่หมูสันคอนะคะ ใส่สันคอหมูนะคะ นิ่มอร่อยค่ะ เพื่อนใส่เป็นกุ้งก็ได้ค่ะ ใส่เป็นหมูก็ได้ เป็นไก่ก็ได้ค่ะ เอาตามที่เราชอบนะคะ นี่ค่ะ หมูสันคอค่ะ หั่นบางค่ะ มาดามหมักกับรสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เราจะไปลวกกันค่ะ วันนี้ลองทำเป็นสันคอดู ปูอัดก็ทำกันเยอะแล้วค่ะ ลองทำแบบใหม่ดูนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ รสเผ็ดนะคะ แล้วก็มีเห็ดเข็มทองค่ะ เราจะไปลวกกันนะคะ แล้วก็มีขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ใครชอบแครอทต้นหอมอะไรผักบุ้งอะไรก็ใส่ได้ค่ะ เอาที่เราชอบนะคะ ถ้าเราชอบอร่อยทุกอย่างค่ะ ถ้าเราไม่ชอบอย่าไปใส่นะคะ มันจะเสียรสชาตินะคะ สูตรอาหารไม่มีตายตัวค่ะ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นเลยค่ะ อร่อยแน่นอนทำเองกินเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปลวกผักกันเลยค่ะ นี่น้ำเราของเราก็เดือดแล้วค่ะ เราจะลวกผักค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ พอเราลวกเสร็จเราจะไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้ผักของเรากรอบค่ะ เพราะสูตรของมาดามทำแต่คือทานได้เลยค่ะ เราไม่จะไปไปนึ่งอีกนะคะ เราทำเสร็จเราทานได้เลยค่ะ เราจะลวกประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เราก็จะเอาขึ้นนะคะ ขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ น้ำแข็งน้ำเย็นจัดเลยค่ะ นี่เราจะเลือกลวกขึ้นช่ายค่ะ เราก็จะตักไปนอกน้ำเย็นนะคะ เอาไว้เห็ดเข็มทองค่ะ ปาดไม่นะคนแม่เอ้ยบอกว่าแล้ว แล้วก็ตักออกอะค่ะ เฮ้ย ทีนี้เราจะลวกหมูนะคะ หมูสันคอนิ่มอร่อยค่ะ รอหมูสุกแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะหมูของเรานุ่มอร่อยค่ะเดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ นี่จะลวกวุ้นเส้นกันค่ะ เราจะลวกจนเส้นใสนะคะ นี่ค่ะเส้นของเราก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะผักของเราค่ะเราใส่หมูลงไปนะคะ ใครชอบปูอัดหรือว่าชอบกุ้งก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะหมูนะคะแล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ วุ้นเส้นนะคะ จะเก็บด้านข้างก็ได้ค่ะไม่เก็บก็ได้นะคะ จะโชว์ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ว่ามาดามจะไปตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งค่ะจะได้ทานง่ายๆค่ะนี่ค่ะ ของเราทุกอย่างสุกหมดแล้วค่ะ พร้อมทานได้เลยค่ะ ใส่น้ำจิ้มก็ทานได้เลยนะคะ หมูสันคอจะนิ่มอร่อยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยน่าทานเลยค่ะ เดี๋ยวมาดามห่อเสร็จแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้สุกี้โรลของเราก็เสร็จแล้วค่ะ มาดามทำห่อใหญ่นะคะ ขนาดไม่ใส่เครื่องเยอะนะคะ ถ้าใส่เครื่องเยอะจะห่อเยอะ ห่อใหญ่กว่านี้ค่ะ เราจะหั่นก็ได้ไม่หั่นก็ได้ค่ะ ทานเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้มของเราค่ะ เป็นน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งนะคะ ใครชอบเผ็ดรสเผ็ดก็เอาแบบเผ็ดได้ค่ะ ชอบเผ็ดน้อยก็เผ็ดน้อยนะคะ ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของมาดามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ